ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ KengEngine นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนทำแบบนี้นะฮะนี่ทำ ล้อเบี้ยวแบบนี้ฮะเวลาจอดรถนะฮะมา ถ้า มันทำได้นะฮะแบบนี่รถยนต์แบบนี้กับมอไซค์นะฮะมอไซค์วิธีแรกคุณก็ต้องขึ้นรถนะฮะแล้วก็ เลือกว่าคุณจะเอาไปทางไหนนะซ้ายขวาถ้าสมมุติคุณเลือกซ้ายใช่ไหมคุณก็กด A ค้างไว้แล้วก็ลงรถแค่นั้นเองฮะมอไซค์มันจะทำง่ายกว่ารถยนต์เยอะนะฮะ โอเคเรามาทำรถยนต์กันเลย นี่ทำแบบนี้นะเท่ ตอนแรกคุณก็ต้องกด space bar นะฮะ X W ค้างไว้นะฮะ แล้วก็กดคลิกซ้ายนะฮะลากไปลากมานะซ้ายขวาซ้ายขวานะลากไปอย่างเงี้ย ก็นะฮะมันจะเห็นเนินๆเห็นไหมนะมันจะเนินๆเนี่ยคุณก็เลือกนะครับคุณจะเอาไปทางไหนนะผมจะเอาไปทางซ้ายนะก็ อย่างนี้นะฮะ ออกไปนะฮะแล้วก็ มันก็จะล็อกให้แบบนี้นะฮะ โอเคไหมครับ ทำอีกรอบก็ได้เผื่อคน บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ spacebar X W ค้างไว้นะ3ปุ่มนี้นะฮะ ก็คลิกซ้ายเลื่อนไปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคุณจะเอาในทางขวาก็ได้ผมเอาทางซ้ายเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยแล้วมันก็จะ ลงแล้วก็กด F ลงเลยนะฮะแล้วมันจะล็อกให้แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็ถ้าอยากจะให้ทำอะไรออกมาก็บอกได้นะฮะ ก็บอกก็ได้นะว่าจะทำแบบแข่งรถอะไรแบบนี้ก็บอกก็ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ